เฮ้ยน้ำใกล้เต็มแก้วแล้ว
คงสุดท้ายคงจะไม่ใช่หนู
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 ใบตองวางหมากเดี๋ยวโดนเองนะใบตอง นี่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 น้ำไหลลงตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
นี่ด้วย นี่ด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนและวันนี้นะแม่กุ้งก็มี challenge สนุกสนุก
แล้วมันปิดยังไงก่อน
มาให้ทั้งสามคนนี้เล่นนะคะทุกคนนั่นก็คือนี่เลย
บีบแล้วก็บีบกลับ
วันนี้นะเราจะมาบีบน้ำใส่แก้วนะคะ ทุกคนนี่นะ แล้วใครทำน้ำล้นออกจากแก้วนะ จะโดนทำโทษนี่ต่อยหน้า แล้วก็โดนแป้งปะหน้านะทุกคนนี่เลยนะอ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสามคนนี้นะ ใครจะโดนนะทุกคนใครเชียร์ใครพิมพ์มาได้เลยนะ เชียร์ดีไซน์พิมพ์ดีไซน์เชียร์ใบตองพิมพ์ใบตองเชียร์ข้าวหอมพิมพ์ข้าวหอมนะทุกคนมา พร้อมหรือยังคะทั้งสามคน
ฉันพร้อมแล้ว
คือช่วงแรกๆอ่ะมันจะง่ายเพราะว่าน้ำมันยังไม่เยอะใช่ไหมแต่ตอนท้ายๆตอนที่มันใกล้เต็มแก้วนั่นแหละมันจะเยอะละอ่ามาโอโอน้อยออกเลยว่าใครจะได้เริ่มคนแรก
โอ้น้อยออก
ดีไซน์คนแรก โอ้โหข้าวหอมคนสุดท้ายอาเรียงแถวหน้ากระดาน ห้ามแตกแถวนะ เชียร์เพื่อนได้นะ เชียร์เพื่อนได้ลุ้นได้ ดีไซน์พร้อมแล้วเริ่มเลย
ใช่ มันไม่ไป
บีบ
บีบอะไร
นั่นไงจะเอาเยอะเอาน้อยแค่ไหนก็ได้ แล้วแต่เรา <laughs> โอ้ดีไซน์คนแรกนะ
พอละ
พอแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายจะอันนี้เฮ้ย
อ่ะอุ้ย
อุ๊ย
อู้อู้อู้ใบตองเอาเยอะเลยใบตองเริ่มบางหมากแล้ว
เฮ้ย มองอะไร เธอเป็นศัตรูฉันเธอเอาเยอะทำไม
เราเราเอาวางลงไปเลยดีกว่าไม่เป็นไรไม่เห็นช่างมัน เราดูน้ำที่มันจะล้นออกแก้ว ซึ่งความยากไงอันนี้ยากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะออกมาเยอะน้อยแค่ไหน เฮ้ยน้ำใกล้เต็มแก้วแล้ว
คงสุดท้ายคงจะไม่ใช่หนู
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 ใบตองวางหมากเดี๋ยวโดนเองนะใบตอง ข้าวหอม
น้ำไหลแล้ว
ไหลหรือยังไหลหรือยังน้ำไหลหรือยังโอเค
ไหลแล้วสองหยด
น้ำต้องไหลนะ น้ำต้องไหล ดีไซน์ยังยังไม่ไหล เอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่ไปช่วยจับอันนี้ให้เพื่อความชัดเจนตาดีไซน์
มันไม่ไปอ่ะ
ค่อยๆ
ไม่ใช่อยู่ๆแต่ยังไงสุดท้ายก็คือฉัน
ยังไม่ลง โอ้ ยังไม่ลง โอ้ยังไม่ลง
อย่าเออว่าคะแนนมันขังอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาที่มันลงไปมันขังขังตรงนั้นเราไม่ว่ากันเพราะว่าแม่เป็นคนจับให้ไม่มีใครโกง ล้นยัง ล้นแล้ว นี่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 น้ำไหลลงตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
นี่ด้วย นี่ด้วย
ตอนนี้ได้คนแพ้แล้วนั่นก็คือข้าวหอมข้าวหอมต้องโดนลงโทษมาเร็วข้าวหอมยืนข้างหน้าอ่ะยืนข้าวหอมยืนตรงกลางข้าวหอมยืนตรงกลางค่ะ
เธอเอาก่อนเลย
อ่ะ
เสื้อมาจากอันนั้น
ไม่เป็นไรไปตองทูเออไปตองต่อยหัว อ่าดีไซน์ปะแป้ง
ติ๊กติ๊กเอามือ
ปะสองคนเลยคนละข้างข้าวหอมเออใบตองปะด้านนู้นเพื่อนปะข้าวหอมเอามือออกข้าวหอมเอามือออก
ไม่หนูอยาก อย่าให้มันโดนจมูกเหม็น
เอามือออก
เฮ้ย
เหม็นนะ
เอาเลยเอามือ เอามือ
อย่ามาแปะ
เพื่อน
อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้คนแพ้แล้วนั่นก็คือข้าวหอมเป็นไงคะดีไซน์สนุกไหม สนุกไหมเกมนี้
สนุกมากค่ะ
ใครอยากแก้มือใครอยากแก้มือ ไปเดี๋ยวเราจะเล่น challenge ต่อไปแล้วนะคะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
ไปล้างหน้าก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แปะแปะสายบ่ายกัน
แปะ